สำหรับเหล่าผู้นำนะคะเขตเศรษฐกิจทั้ง 21 เขตค่ะก็ทยอยเดินทางมาประเทศไทยกันตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปไล่เลียงกันสักนิดนึงค่ะว่าเหล่าผู้นำนั้นใครเดินทางมาก่อนใครเดินทางมาหลังนะคะจริงๆตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะประธานาธิบดีของเวียดนามนะคะก็คือเหวียนชวนฟุกก็ได้เดินทางมาหารือทวิภาคีกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนค่ะเอมานูเอลมาครงนะคะประธานาธิบดีของทางฝรั่งเศสค่ะก็เดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับนอกจากนี้ก็มีนางแคทเธอรีนโคโลนาค่ะรัฐมนตรีกระทรวงกิจการยุโรปและการต่างประเทศของสาธารณรัฐฝรั่งเศสเดินทางมาด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีคณะแล้วก็สื่อเนี่ยนะคะรวมถึง 120 ชีวิตคือประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงเนี่ยนะคะเป็นแขกพิเศษของรัฐบาลไทยที่จะมาร่วมสังเกตการณ์ในการประชุม APEC แล้วก็มีการหารือทวิภาคีกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยในวันนี้ในช่วงประมาณ 11 โมงด้วยนะคะนอกจากเอมานูเอลมาครงแล้วค่ะก็มีการทยอยเดินทางมากันนะคะตัวแทนของรัสเซียค่ะผู้แทนของรัสเซียอังเดรเบลาอุซอฟนะคะรองนายกรัฐมนตรีคนที่1ของรัสเซียก็เดินทางมาร่วมการประชุม APEC จากตอนแรกที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้เพราะว่าเกิดความตึงเครียดในการประชุม G20 นะคะตอนแรกมีกระแสข่าวมาบอกว่าผู้แทนของรัสเซียอาจจะไม่เดินทางมาประชุม APEC แต่ว่าท้ายที่สุดมานะคะนี่ค่ะนี่คือภาพของอังเดรเบลาอุซอฟนอกจากนี้นะคะหัวหน้าคณะผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงก็ทยอยเดินทางมาคือนายจอห์นลีลำดับต่อไปก็เป็นนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดของแคนาดาที่ก็ได้รับการต้อนรับที่สนามบินนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆนะคะ ในช่วงประมาณเวลาบ่ายๆเย็นๆของวันนี้ค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็คู่สมรสก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วเช่นเดียวกันนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาภริยาและคณะรัฐมนตรีค่ะก็เดินทางไปต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะคะก็มีทั้งคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ให้การต้อนรับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะเนื่องในโอกาสที่เยือนประเทศไทยค่ะ ทีนี้ย้อนกลับไปช่วงเช้าของวันนี้สักนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูกำหนดการของท่านนายกรัฐมนตรีในการต้อนรับนะคะเหล่าผู้นำรวมถึงมีการหารือทวิภาคีด้วย ในช่วงเวลาประมาณ 11 โมงค่ะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เปิดทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะต้อนรับแล้วก็หารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครงพร้อมกับเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยในการเยือนประเทศไทยครั้งนี้ค่ะทั้งสองฝ่ายก็จะมีการ เผยแพร่ถ้อยแถลงข่าวร่วมกันซึ่งมีสาระสำคัญนะคะคือความร่วมมือเร่งด่วนที่ทั้งไทยและก็ฝรั่งเศสจะดำเนินการค่ะตามแผนการสำหรับการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างไทยฝรั่งเศสในปีนี้ไปจนถึงปี 2024 ซึ่งจริงๆได้มีการลงนามไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ที่กรุงปารีสในเรื่อง 5 เสาหลักด้วยกันคือการเมืองและความมั่นคงนะคะเศรษฐกิจประชาชนและก็ประเด็นรอบโลกเพื่อมุ่งสู่การยกระดับสถานะความสัมพันธ์จากการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กันด้วยให้อยู่ภายในปี 2024 นะคะซึ่งการเยือนไทยของเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสถือว่าเป็นการเยือนไทยครั้งแรกเลยนะคะในรอบ 16 ปีและนี่ก็เป็นครั้งแรกในฐานะประธานาธิบดีด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนายกรัฐมนตรีมีวาระในการหารือทวิภาคีกับนายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะในการเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจหรือว่า APEC นี้ด้วยหลังจากนั้นค่ะก็จะมีการพบปะกับผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะคะหรือว่าจอห์นลีแต่ว่าเป็นการพบปะทวิภาคีแบบสั้นๆนะคะที่ห้องรับรองของสนามบินสุวรรณภูมิมีการพูดคุยการกระชับความร่วมมือทางการค้าการลงทุนแล้วก็เชื่อมโยงทั้งห่วงโซ่อุปทานนอกจากนี้นะคะจอห์นลีเองก็ได้ชื่นชมประเทศไทยในการจัดงาน APEC ครั้งนี้ในการเป็นเจ้าภาพที่ดีด้วยหลังจากนั้นค่ะช่วงเวลาประมาณ 5:15 นาทีนะคะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะมีการหารือแบบทวิภาคีกับนายจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีของแคนาดาในการเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจหรือว่า APEC นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะคะเพราะว่าทางประเทศไทยเราก็จะเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารค่ำในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ทั้งหมดนะคะณหอประชุมกองทัพเรือถนนอรุณอมรินทร์ค่ะ